เวลาขับรถมาเรื่อยๆ มันจะสะสมไปตรงนี้ พอปล่อยแล้วมันจะไหลแฮะ
อีกสบอร์ดได้ไหม
มาแล้วนะครับเบอร์เกอร์ อะโวคาโดกุ้ง เราอยู่แป๊บเดียวก็หิมะเต็มหัวละ นี่เป็นม้าหมุน ที่อยู่ในโรงแรมนะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ กำลังจะไปเล่น Snowboard ที่ Rusutsu นะครับ คือมันจะลื่นหน่อยๆนะ วันนี้แดดดี หิมะเริ่มละลาย แต่ตอนคืนก็แข่งเป็นไอซ์สเก็ตต่อ ลุยลุย Rusutsu กันนะครับ <laughs> งงงโอ้เยอะแยะเยอะแยะ เราถึง Rusutsu แล้วนะ อันนี้เป็นฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งอะไรนะ ฝั่ง east ฝั่ง east เดี๋ยวเราจะ ไปเช่า Snowboard แล้วก็ซื้อ โน่นนี่นั่นกัน เวลาขับรถมาเรื่อยๆ มันจะสะสมไปตรงนี้ เอาไม่ออกเลยอะแข็งเป๊ก
ไม่ออกมีลองเซิร์ฟเลยดูนะ
ใช่ มันแข็งแบบว่าแข็งมากๆ อันนี้เป็นกระเช้าที่ข้ามระหว่าง East กับ West นะ ฝั่ง West ก็จะมีสวนสนุก One day ticket for two person. Is there any ski rental shop here? I need to take gondola to
Have to go,
west side.
yeah, hotel and do you come to by car?
You buy car.
So I think the better choice is
これでサービスすればいいです。
That the car park there.
by car. Yeah,
Oh, how far from here?
maybe 10.
10 minutes.
Yeah,
Ah, okay.
is it okay?
เราขับรถไปฝั่งโรงแรมดีกว่าไหม
ได้
ไป ไปถามเขาปะ Excuse me, do you have any ski rental shop here?
Ski rental shop. Do you have a reservation?
No.
No? Now ground floor information counter. More one floor up, second floor rental.
โอเค
Floor up.
โอเคありがとうございます ไป ฉันขึ้นลิฟต์ไปชั้น2ขึ้นบันไดเลื่อนไปแล้วก็ขึ้นลิฟต์ ลิฟต์อยู่ไหนอะ I would like to rent snowboard.
Left
Rental.
Please go up.
อ๋อ upper floor. Okay, thank you. Rental shop. สแกนใช่
A few moments later.
ตอนนี้ก็มา warm นะ warm ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเล่นลิฟต์สายเขียวก่อนนะ มันมีวิธีการเดินขึ้นเนินอยู่นะครับ เดินขึ้นเนินก็บอร์ดเนี่ยมันจะมีเหล็กที่เป็นแบบว่าขอบของมันทั้งสองข้างนะครับ เราก็จะ สามารถที่จะให้มันจิกเดินขึ้นเนินได้ อย่างเงี้ย จิกเราเท้ามาข้างหน้า อย่างนี้ นี้ได้ นี่มิงจังขึ้นลิฟต์มาแล้วนะครับ ครับผม ต้องจับไว้ หรือว่าจะไม่เอาก็ได้
ดูจะดึงนะ
นี่เดี๋ยวเราเล่นเส้นนี้ลงมานะครับ เส้นนี้เป็นเส้นเขียว หิมะดูนุ่มๆอยู่นะ เห็นไหม
終点ですので、降車準備願います。
ไถต่อ พอปล่อยแล้วมันจะไหลฮะ อ่ะ มองขึ้นเขาไว้ แล้วก็มองขวา มองขวา แล้วก็ทิ้งน้ำหนักขวานิดนึง แล้วมันจะวิ่งไปทางขวา ปล่อยอีก มองขวาล่างอีกขวาล่างอีก ซ้ายบ้างซ้ายบ้าง ถ้าจะเบรกก็มองขึ้นเข่าแล้วก็ย่อขา ย่อขาเท่ากัน ย่อขาเท่ากันคือเบรก ย่อแล้วเอาหน้าแข้งไปชนดีกว่าเหยียดดีกว่าเขย่งเขย่งจะเมื่อยย่อแล้วนะ ถูกแล้วเมื่อกี้เปิดมากไป <laughs> เดี๋ยวเราไปขึ้นใหม่ละ โอเคไหม
นิดเดียว
<laughs> นิดเดียวแหละ เยอะอยู่นะ ถ้าเราเล่นเร็วๆก็แป๊บเดียวละตรงเนี้ย
อีกจังหวัดได้ไหม
จะไปเปลี่ยนเหรอ ลองไปถามเขาก็ได้ Sir, can I change this board for softer board? This
Change?
just
Okay.
this one is hard for her. She want softer than
Soft. We don't have just only this one.
just already this one.
We have a 145 and the 140, which is your
อะไร
45.
45?
45
Okay.
Yes. ไป ได้ไหม ดีขึ้นไหม ไป โอ้หิมะตกแล้วฮะ เก็บไม้ เก็บไม้ หยุดฮะ ไฟดับ <laughs> ค้าง เฮ้ยหิมะสวยอะดูดิ หิมะสวย <laughs> นี่ เฮ้ยล้มฮะ โอ้สุดยอดเลยนี่ สุดยอดเลย
A few moments later.
มาแล้วครับเบอร์เกอร์ อะโวคาโดกุ้ง น้ำส้มปั่น ไม่ปั่น น้ำส้ม แล้วก็นัสเกตเฟรนช์ฟรายส์ Let's go.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while
ปล่อยตรงให้มันเร็วหน่อยนึงแล้วค่อยๆดันหน้าแข้ง น้ำหนักขาหลังอีกแล้ว ได้จิกไว้จิกไว้สองข้างสองข้างเท่ากัน ลองกลับได้ยัง
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
คนนั่งอยู่ก็เลยไม่กล้ากลับ
นี่ไงตรงนี้ไม่มีคนนั่งจัดไป <laughs> ระวังนะฉันกัดนะเขาบอก ถ้าจะให้อาหาร นี่นะครับเราเล่น Snowboard เสร็จแล้วนะครับ ก็ หิมะตกมานะตอนเย็น ตกแบบว่าหนักเลย ฟูๆเลย <laughs> คือตกแบบว่า ฟูจริง นี่จะเป็นไฟนะ ของจริงมันไม่กระพริบนะในกล้องมันกระพริบแบบแรงๆแต่ของจริงมันกระพริบนิดหน่อย ไม่ได้กระพริบรัวๆอย่างนี้ นี่ เราอยู่แป๊บเดียวก็หิมะเต็มหัวละ หิมะเต็มกล้องด้วย <laughs> หิมะเต็มหัวไหมมิงจัง
เต็มหัวเหรอ
เต็มหัวดิ
เต็มหัว
นี่เป็นม้าหมุน ที่อยู่ในโรงแรมนะ เดี๋ยวผมจะไปต้องออกไปปัดตรงไฟแล้วก็ตรงเนี่ยกระจกนิดนึง ไม่งั้น มันจะขับไม่ได้นะครับข้างหลังก็มองไม่เห็น ไปปัดกัน เรียบร้อย
อยากตรงเนี้ย
ฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ไปเอง